พวกเรา
CGM48 สวัสดีเจ้า
พวกเราทั้ง 6 คนนะคะ เป็นตัวแทนจากอัลบั้มแรกของ CGM48 Eien Pressure ค่ะ
ก็คอนเซปต์เนื้อหาของเพลงนี้นะคะ ก็จะพูดถึงความรักของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองทำให้รู้สึกกดดันมากๆเลยค่ะ
ค่ะเพลงนี้นะคะก็จะเผยอีกมุมหนึ่งของ CGM48 นะคะนั่นคือความกดดันนั่นเอง แต่ก็เราก็ยังคงความน่ารักสดใสที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราอยู่นะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาร้องท่อนฮุกแล้วก็เต้นให้กับทุกคนดูนะคะพร้อมไหมทุกคน
พร้อมค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
พอเธอมองตาก็เหมือนดังกับ pressure พอเธอมองมาไม่คุ้นเคยเลยทำไง โว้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 เวลาเธอมองตาอย่าคิดอะไรมากมายฉันคงไม่ดี อยากที่จะคิดและเฝ้าคอยขอเวลาให้ฉันสักหน่อย ผู้เรชาอา
เย้
ค่ะก็มิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ มีความสนุกสนานแฟนตาซีเป็นอนิเมะแฟนตาซีซึ่งเข้ากับน้องแชมพู center ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะ ก็สามารถขอเพลงของพวกเรา Eien Pressure ผ่านทางคลื่นวิทยุต่างๆ ได้เลยค่ะ
และทุกคนนะคะสามารถไปฟังเพลงนี้ผ่านสตรีมมิ่งต่างๆ ได้เลยค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย